ค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนั่งโต๊ะ
เขามาสั่งส่วนใหญ่
ใช่สั่งกลับบ้าน
ครับวันนี้ ลุงพงษ์นะครับพากิน Channel นะครับ ผ่านมาทางสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะ
พี่อะไรครับเนี่ย
พี่เบนค่ะ
พี่เบนครับ วันนี้ผ่านมาทางนี้นะมีพี่สาวแนะนำพี่กบแนะนำร้านนี้มา
ค่ะ
มีเมนูอะไรบ้างนะครับ
อาหารอีสานนะคะลาบก้อยก้อยขมต้มขมซบเล็ก
เด็ดเด็ด อ๋อ ครับ
แล้วก็เป็นอาหารตามสั่งนะคะ
อ๋อ
อันนี้ก้อยขมค่ะ
ครับเดี๋ยวลองก้อยขมก่อนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวลุงพงษ์ลองชิมดูก่อนเนาะว่ารสชาติเป็นไงเดี๋ยวก็จะค่อยการันตีให้
ได้
เดี๋ยวให้พี่เขาสับนี่ก่อน
ไม่ได้
สับเนื้ออยู่นะ
ค่ะ
นี่ เดี๋ยวเราก้อยขมอันนี้ลุงชอบมากเลยครับลุงพงษ์ชอบมาก
ชอบ
เขาบอกแซ่บนัวนี่บางทีเขาบอกแซ่บ
แซ่บนัว
แซ่บนัวใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ อันนี้ปรุงนะคะ
มาดู นี่ครับ
กินทุกวัน
อ๋อพี่กบมาบ่อยเหรอครับ
ไม่นี่เขากินประจำทุกวันเลย
อ๋อ อ๋อคุณลุงไว้กินประจำทุกวันใช่ไหมอ๋อ ครับ
นี่ไปถ่ายในหม้อเขาสิหม้อเขาอะไรเดือดๆอ่ะ
ครับครับ
หม้อน้ำเปล่าสิจะต้ม ไออะไรนะ
วันนี้พี่กบแนะนำมาเนาะเดี๋ยวดูก่อน ลองชิมดูก่อนเนาะ นี่อันนี้เป็นดี
ดีค่ะดีสดดีแท้
แท้จริงๆพี่กบเนี่ยต้องเอาดีให้พี่กบเยอะๆเพราะว่าของผมเนี่ยมีแล้ว
เลือดค่ะ
โอเคมีเลือดสดๆท่านผู้ชม
มีเป็นน้ำตกหมู
นี่โหสุดยอดครับ ดูกันนี่ครับ
แซ่บค่ะ
ครับ โอเค เดี๋ยวเราดูเมนูอื่น
ทำเองตั้งแต่คั่วพริกคั่วข้าวคั่วเลย
อ๋อร้านเปิดกี่โมงครับเนี่ย
ร้านเปิด8 โมงค่ะ8 โมงปิด2
ครับ
ทุ่ม
8 โมงถึง2 ทุ่มนะครับใครผ่านมาทางนี้นะครับท่านผู้ชมก็
ใช่ค่ะ ขายทั้งวัน
ครับขายทั้งวันไม่มีวันหยุดนะครับมีไหม
วันหยุด แล้วแต่ค่ะ
แล้วแต่
เหนื่อยก็พัก
ครับ ครับเพราะต้องพักบ้างเพราะว่าหาตังค์มาแล้วต้องหาเวลาไปใช้ตังค์ใช่ไหมเห็นพี่เขาบอก
ค่ะ
นี่โอเคอันนี้เป็น
ต้มขมค่ะเดี๋ยวจะตักในนี้
ต้มขม อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชม
เครื่องใน
ที่ตักมาจากหม้อนู้นใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูในหม้อก่อนไป นี่ครับ
เปิดได้เลยจ้ะ
ครับ โอเคครับ สุดยอดครับเดี๋ยวเราลอง2เมนูกับข้าวเหนียวเนาะ
ลองสองเมนูเนาะ
โอเคเดี๋ยวเราไป
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวด้วย นี่ นะครับ ร้อนๆเลย นี่มีผักให้ด้วยครับ ข้าวเหนียวร้อนๆเลย สุดยอด อ๋อ นี่นะครับกล้องมาใช่ครับอันนี้เป็นก้อยนะครับ ลองดูท่านผู้ชมมา ลองชิมดู นี่ มาครับ อืม อืม ได้นะผมว่าคือแบบโอเค อืม นี่ผัก น่าเป็นผักแพรว อืม อร่อยข้าวเหนียวหน่อย อืม ได้ เอาหนึ่งเมนูผ่านแล้ว ก้อยได้พี่ อืม อันนี้ต้มผมนะครับ เนี่ยชอบแบบนี้
ตักมาดิโอเค
วันนี้พี่กบไม่กินใช่ไหมต้มผมกินไหม
ไม่กิน
ไม่กินนะ
โอเคกินเลย
อือหือ อืม
เป็นไง
อืมได้ ได้
อ่ะนี่ลองต้มแซ่บ
โอเคอ่ะอันนี้ต้มแซ่บพี่กบต้มแซ่บ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
อืม
ลงไปลองดิ
อืม อืมอืม
พี่ลองดิ
โอเค
ชิมดิ
เดี๋ยวนะเอาช้อนด้วย ถ้าต้มแซ่บนี่จะออกเปรี้ยวๆหน่อยแต่ไม่มีขมเนาะ อืมสุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดเลยสองเมนูผ่านไปได้แล้ว ได้เลย ได้ไหม โอ้ อืมได้พี่กบ
โอเคไหม
อืม
รสชาติเป็นไง
ได้ครับ โอเค ถ้า ลูกค้ามีเบอร์ร้านไหมพี่ โอเค
นี่ค่ะเบอร์ร้าน
เดี๋ยวคุยพี่กบรบกวนคุยพี่เขาเลย อะไรที่ไหนยังไง อร่อยมาก
บอกจุดพริกค่ะ
อันนี้ร้านเขาเรียกอะไรนะลาบปากซอย
ครับ
อยู่หมู่1นะคะ อยู่หน้าอนามัยมหาโพธิ์เลยนะคะ
อืม
สนใจโทรได้เลย นี่ เบอร์โทรนะคะ ชื่อร้าน มีทุกเมนูของอาหารอีสานค่ะ ตามสั่งก็มี เป็นหน้าร้านหนูแล้ว <laughs> หน้าร้านอะไร อ่ะไปได้ นี่เลยค่ะ ก็จะมีป้ายบอกเลยนะคะ ตรงกับร้านพอดีเลยค่ะ อยู่หน้าอนามัยมหาโพธิ์เลยค่ะ สนใจมาได้เลยค่ะ ถูกอร่อย คุณภาพค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูพี่เบนอย่างก้อยขม
ค่ะ
ผมชิมแล้วอร่อย อันนี้จานเท่าไหร่ครับพี่ประมาณ
60 บาทจ้าเริ่มต้น60 บาทเนาะ
เริ่มต้นที่60 บาทนะครับใช้ได้เมนูนี้ผ่านแล้วผมชิมแล้ว
ค่ะ
อันนี้
ต้มขม60 บาทเหมือนกันค่ะมีเป็นแบบต้มขมต้มแซ่บมีสองอย่างค่ะ
ต้มขม 60 บาทเหมือนกัน ผมว่าถูกนะ60 บาทโอเคได้เลยครับ อันนี้ครับต้มแซ่บ
กระดูกอ่อนหมูต้มแซ่บ60 บาทเหมือนกันค่ะ
60 บาทเหมือนกันอ้าวทีนี้ให้
ราคาเริ่มต้นก็50 บาทนะคะ ไม่แพง 50 60ไม่เกินนี้ค่ะ
อืมอืมอืม ครับ ถ้าสมมติว่าลูกค้าอยู่ไกลมาจองเพื่อ
เบอร์โทร
โทรจองได้ค่ะ
อ่า
โทรจองได้
อ่า
ที่หมายเลข
095-882-8356ค่ะ ชื่อแม่ครัวเองนะคะชื่อเบนค่ะ
ครับ พี่เบนนะครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นของพ่อครัวเนาะ 0981905009ค่ะชื่อพี่ข่อยค่ะ
ครับครับ ครับ เปิดทุกวันเปิดทุกวัน
แค่เปิดทุกวันค่ะ
8 โมงถึง
8 โมงถึง2 ทุ่มค่ะ
โอเคครับเดี๋ยว FC ของลุงพงษ์พากิน Channel นะครับ ถ้า
ค่ะผ่านไปผ่านมาแวะได้ค่ะ
ผ่านมาทางนี้ แวะได้เลย โอเค เดี๋ยวผมพี่เบนเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดกับข้าวนี้ก่อน
ขอบคุณค่ะ โอเค
หิวแล้วนะครับหิวโอเคครับผม
ตามสบายค่ะตามสบาย
โอเค